ที่อยุธยานะครับวันนี้ต้องบอกว่าชาวบ้านโอ้โหแตกตื่นกันทีเดียวอยู่ตรงอะไรนะเขาเรียกว่าวงเวียน
ค่ะ วงเวียนวัดสามปลื้ม
วัดสามปื้มที่เป็นเจดีย์ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เป็นถนนสายหลักเลยครับผ่านไปตรงนั้นก็จะเห็นประจำเนี่ยนะครับมีร้านอาหารนะครับเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเจ้าของร้านเนี่ยไปเจอกล่องปริศนาเข้านะครับซึ่งอยู่ทิ้งไว้อยู่หน้าบ้านของตนเองก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบสุดท้ายนะครับก็พบเป็นเพียงแค่กล่องใส่ของธรรมดานะครับแต่ก็ทำให้คนในพื้นที่ละแวกนั้นแตกตื่นกันเยอะทีเดียวครับ
ได้เว้ย เอ๊ะได้พี่หนุ่มนะ
นี่แหละนะครับคือภาพของเจ้าหน้าที่ทำลายวัตถุต้องสงสัย
ค่ะ
นะครับมีการวางกำลังกันโอ้โหหนาแน่นทีเดียวนะครับที่นางสมใจคงทวีผลนะครับเป็นเจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่นติดถนนโรจนะซึ่งเป็นถนนสายหลักแล้วก็เป็นชุมชนเมืองขนาดใหญ่นะครับใกล้กับวงเวียนเจดีย์กลางถนนหรือว่าวงเวียนวัดสามปื้มนี่แหละนะครับ คือนางสมใจเนี่ยเป็นคนพบกล่องนะครับเป็นกล่องกระดาษต้องสงสัยขนาด1ฟุตวางอยู่หน้าบ้านตรงประตูทางเข้าติดถนน ก็ไม่ทราบว่าเป็นของใครก็ไม่กล้าเปิดดูแหละนะครับเพื่อความปลอดภัยก็ต้องแจ้งตำรวจมาตรวจสอบก่อนละนะครับแล้วก็มีโอ้โหเจ้าที่เนี่ยหลายฝ่ายทีเดียวมานะครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ป้องกันดูแลกันเต็มที่ค่ะ
ก็รวมถึงเจ้าที่หน่วยเก็บกู้ระเบิดนะครับมาดูแลนะครับมีการปิดกั้นการจราจรด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็มีการนำยางรถยนต์อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับไปวางล้อมกล่องต้องสงสัยพร้อมกับกำหนดคือทำลายด้วยเครื่องยิงน้ำแรงดันสูงใช้เวลา1 ชั่วโมงเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
กว่าที่จะคลี่คลายได้นะครับก็สามารถทำลายวัตถุต้องสงสัยได้ก็เพราะว่าภายในกล่องเนี่ยก็ไม่ได้เป็นวัตถุระเบิดนะครับแต่เป็นเพียงเสื้อผ้านมข้นหวานน้ำตาลขนมเด็กเครื่องเล่นซีดีแล้วก็จดหมายภาษาเวียดนามก็คาดว่าเจ้าของเนี่ยอาจเป็นคนงานเวียดนามมายืนรอรถโดยสารนี่แหละวางกล่องกระดาษไว้ริมถนนก็ลืมทิ้งไว้
ใช่แล้วค่ะ
ทำให้เกิดความตกใจแตกตื่นไปทั้งเมืองเลยนะครับ
ค่ะ
คือนึกอีกอย่างหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะคือเพื่อความปลอดภัยนะครับถ้าเกิดเหตุมาเนี่ยก็จะคงจะโทษกันไปโทษกันมาแต่ครั้งนี้ก็โชคดีนะครับไม่มีอะไรนะครับแต่ก็เป็นความรอบคอบนะครับของทั้งตัวผู้พบเองแล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วยก็แล้วกันนะครับที่มาทำเรื่องแบบนี้นะครับก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ
เพื่อความปลอดภัย ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะเดี๋ยว ใช่แล้วค่ะช่วงนี้นะคะไปติดตามกันต่อเกี่ยวกับการค้ามนุษย์กันบ้างค่ะบอกว่าตำรวจปคม.ได้มีการจับกุม2ผู้ต้องหาใน2คดีด้วยกันตั้งตัวไปในหน้าในการค้ามนุษย์หลอกหญิงสาวมาขายบริการทางเพศค่ะ โดยคดีแรกนะคะพลตำรวจตรีชวลิตแสวงพืชผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ได้แถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาค้ามนุษย์โดยแสวงหาผลประโยชน์จากการค้าประเวณี2ราย
ครับ
โดยในรายแรกนี่เป็นทางด้านของพันตำรวจเอกศรีศักดิ์คำพีรยานผู้กำกับการ 4 กองบังคับการตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์ได้มีการวางกำลังจับกุมนางทรงศรีกองประยุทธ์หรือว่าเจ๊หมูอายุ 41 ปีค่ะซึ่งเป็นเจ้าของวงดนตรีเพลงมิวสิกอยู่ที่ตำบลตาคลีอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ในฐานความผิดก็คือค้ามนุษย์นี่แหละค่ะโดยบอกว่าสืบเนื่องจากที่มีการลักลอบค้าประเวณีเด็กนะคะจึงได้มีการวางแผนล่อซื้อโดยติดต่อให้พาเด็กหญิง A นามสมมุติอายุ 12 ปีแล้วก็เด็กหญิง B อีกอายุ 17 ปีมาส่งที่โรงแรมดังกล่าวก็มาถึงแล้ว นำตัวเด็กทั้งสองมาถึงแล้วก็ส่งมอบเงินกันตามที่มีการนัดหมายกันนี่แหละค่ะจากนั้นผู้ต้องหาก็ตำรวจก็แสดงความตัวเข้าจับกุมผู้ต้องหาก็ให้การ
ครับ
สารภาพนะคะว่ามีการทำกันจริงนะคะส่วนอีกรายหนึ่งนะคะพันตำรวจเอกยุทธภูมิปั้นลายนาคผู้กำกับการ2กองบังคับการตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ได้นำกำลังเจ้าที่จับกุมนายวสารน่วงวันอายุ 26 ปีซึ่งเป็นเจ้าของร้านคาราโอเกะเช่นกันอยู่ที่หลังตลาดไทยอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะแล้วก็นายนิดไม่ทราบนามสกุลอายุ 20 ปีเป็นสัญชาติลาวในฐานความผิดเดียวกันก็คือร่วมกันค้ามนุษย์โดยแสวงหาผลประโยชน์จากการค้าประเวณีโดยทั้งสองคนก็จับกุมได้ที่ร้านคาราโอเกะดังกล่าวนี้รวมถึงมีการลักลอบนำหญิงสาวสัญชาติลาวอีกอายุ
ครับ
16 ปีเนี่ยค่ะซึ่งเป็นพนักงานอยู่ภายในร้านไปส่งที่โรงแรมซึ่งอยู่ใกล้กันจากนั้นก็มีการสอบสวนก็ให้การรับสารภาพกันอีก2คนค่ะ
มาดูที่เรื่องราวของสถานีตำรวจ 396 แห่งที่ ยัง
มีปัญหาอยู่
สร้างไม่เสร็จนะครับมีปัญหามานานแล้วนะครับเรื่องนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีคำสั่งให้แต่ละพื้นที่นะครับได้ส่งรายงานความล่าช้าการก่อสร้างสถานีตำรวจเพื่อมาพิจารณาก็มีแนวโน้มนะครับว่าอาจจะมีการยกเลิกสัญญาจ้างเนื่องจากผู้รับเหมานั้นผิดสัญญาเองครับ
ใช่แล้วค่ะ
พลตำรวจตรีปิยะอุทาโยนะครับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็แถลงถึงกรณีการก่อสร้างสถานีตำรวจ 396 แห่ง
ค่ะ
ที่มีปัญหาล่าช้าว่าพรุ่งนี้นะครับซึ่งเป็นวันครบกำหนดแล้วนะครับที่พลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งให้แต่ละหน่วยงานนะครับส่งข้อมูลความล่าช้าของการก่อสร้างสถานีตำรวจเนี่ยมาให้พิจารณาเดิมทีเนี่ยกำหนดให้ส่งเพียงรายงานเอกสารหลักฐานเท่านั้นแต่ล่าสุดเนี่ยมีคำสั่งใหม่นะครับให้นำเอกสารข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงด้วยตนเองก็มีแนวโน้มถึงร้อยละ ท่านโฆษกบอก
ค่ะ
99.99% ก็เกือบร้อยอ่ะนะ
ใช่ค่ะ
ว่าจะต้องมีการยกเลิกสัญญาเนื่องจากกรณีนี้ผู้รับเหมาเป็นฝ่ายผิดสัญญาค่อนข้างชัดเจน คือเรื่องสำคัญในตอนนี้ก็คือกระบวนการการแก้ไขปัญหานะครับจะให้วิศวกรและก็สถาปนิกเนี่ยลงไปตรวจสอบเชิงลึกในทุกสถานีตำรวจหากจะมีการยกเลิกสัญญาหรือว่าฟ้องร้องก็ต้องมาว่ากันเนี่ยนะครับหากจะมีการทำสัญญาใหม่ทั้งหมดก็จะมีขั้นตอนตามกฎหมายในการประมูลใหม่หรือเรียกว่า e-auction ต้องใช้เวลา 85 วัน ตรงนี้เป็นกระบวนการทางกฎหมายนะครับโดยผบ.ตร.เนี่ยก็เน้นย้ำว่าการดำเนินการเนี่ยต้องถูกต้องนะรอบคอบแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญสร้างให้เร็วที่สุดเพื่อการบริการประชาชนเป็นหลักแล้วก็ตำรวจจะได้สถานที่ทำงานนะครับนอกจากนี้ทางสตช.นะครับก็ได้จัดสรรงบประมาณต่างๆในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนในการสร้างที่ทำการชั่วคราวให้สามารถรองรับการบริการประชาชนรวมทั้งให้ผู้บัญชาการแล้วก็ผู้บังคับการเนี่ยลงไปช่วยดูแลด้วยนะครับ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามอีกนะครับว่าได้มีการวิเคราะห์ถึงสาเหตุของปัญหาความล่าช้าหรือไม่ซึ่งโฆษกตำรวจก็บอกนะครับว่าสาเหตุของปัญหาเนี่ยมีการพูดคุยกันมีหลายสาเหตุทีเดียวอย่างเช่นการเซ็นสัญญาความไม่สามารถในการเข้าไปทำงานของผู้รับเหมา รวมทั้งการว่าจ้างผู้รับเหมารายย่อยไปทำปัญหาการเข้าพื้นที่ไปทำงานซึ่งเรื่องนี้ก็มีประเด็นย่อยอีกหลายๆส่วนนะครับก็คาดว่าพรุ่งนี้นี่แหละก็น่าจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็บอกว่าเป็นการติดตามมานะคะสำหรับสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงเจ้าหน้าที่ในหลายๆพื้นที่ที่รับความเดือดร้อนแล้วก็พี่น้องประชาชนที่จะเดินทางไปติดต่อราชการที่สถานีตำรวจทุกแห่งในทั้งหมด369แห่งนี่แหละค่ะ
ครับ
มาดูกันต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับสองตายายพิการตาบอดทั้งคู่ด้วยนะคะแต่ต้องกลับมาเลี้ยงเด็กหัวโตที่ไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขแต่อย่างใดเลยตั้งแต่อายุขวบกว่าจนถึงปัจจุบันนี้เด็กคนนี้ก็อายุ13ปีแล้วหลังจากที่พ่อแม่ของเด็กคนดังกล่าวนี้ได้นำเด็กมาฝากไว้กับตายายทั้งคู่นี้ค่ะ ที่บ้านเลขที่ 10 หมู่ที่ 3 ถนนพิชัยนอกอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยซึ่งเป็นบ้านไม้เก่าสภาพทรุดโทรมของนายสมานไม้จานอายุ 67 ปีและก็อาศัยอยู่กับนางสมพรสายพันธ์อายุ 63 ปีสองสามีภรรยารวมถึงเด็กหญิงสิริอมรเอี่ยมประดิษฐ์หรือน้องบีมอายุ 13 ปีที่มีอาการพิการทางสมองหัวโตตาบอดแขนขาลีบจึงได้มีการประสานนะคะบอกว่ามีการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ด้วยไม่มีการสื่อสารและก็ตอบรับใดๆรับรู้เพียงสัมผัสที่ได้จากนางสมพรเท่านั้นที่น้องบีมสามารถรับรู้ได้แล้วก็เรียกได้คำว่าแม่จ๋าเท่านั้นด้วยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นสัมผัสแรกนะคะที่ทำให้ตัดกันไม่ขาดเลยทีเดียวสำหรับญาติที่ไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขคนนี้ค่ะ
เลี้ยงมาเหมือนลูกว่าอย่างนั้น
ใช่แล้วค่ะก็บอกว่าตนเองนั้นได้รับดูเลี้ยงดูน้องบีมเนี่ยมาตั้งแต่เด็กอายุขวบกว่าๆเนี่ยมาจนถึงทุกวันนี้คุณสมพรก็เล่าด้วยว่าน้องบีมเนี่ยเกิดเมื่อวันที่
ครับ
10 กันยายนของปี 42 เมื่อปี 2543 พ่อกับแม่ของน้องบีมก็คือนายกิติศักดิ์เอี่ยมประดิษฐ์และก็นางอมรวรรณเกิดผลก็มาฝากน้องบีมเลี้ยงไว้ซึ่งมาเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆกันนะคะ
ครับ
โดยบอกว่าตอนแรกเริ่มเนี่ยน้องบีมมีอาการหัวโตมีแผลทั้งศีรษะลามไปถึงใบหูจนหูเนี่ยแหว่งไปข้างหนึ่งเบื้องต้นก็นำน้องบีมไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสวรรคโลกเป็นเวลาหลายเดือนเลยจนอาการดีขึ้นเป็นช่วงเดียวกับที่พ่อแม่ของน้องบีมเนี่ยเลิกลากัน
ครับ
แล้วก็ทิ้งน้องบีมไว้ที่คุณตาคุณยายคู่นี้ทั้งนี้บอกว่าด้วยความผูกพันจึงทำให้ทิ้งกันไม่ลงแม้ช่วงที่ตนเองต้องมีการผ่าตัดต้อในตาด้วยนะคะยังต้องมีการคอยอุ้มยกน้องบีมเนี่ยไปอาบน้ำบ้างเข็นรถพาไปเที่ยวนอกบ้านบ้างรวมถึงทำงานที่ต้องรับจ้างเพื่อหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวด้วย
ครับ
แล้วก็บอกว่าทำให้ตานะคะที่รับการอักเสบจากต้อนี่แหละค่ะก็ต้องบอดในข้างซ้าย ไม่หนำซ้ำนะคะ ต่อมาเนี่ยไม่นานนัก คุณตาสมานสามีนะคะ ที่มีอาชีพขับรถรับจ้างก็ไปประสบอุบัติเหตุอีก แล้วก็ต้องเสียตาข้างซ้ายไปเช่นกัน ดวงตาที่เหลือก็บอกว่าคุณตาคุณยายคู่นี้เหลือเพียงคนละข้างเท่านั้น ที่จะคอยเลี้ยงดูน้องบีมกันต่อไป ก็บอกว่าโดยการช่วยกันอุ้มน้องบีมนะ แต่โชคชะตาก็ยังคงกลั่นแกล้งคุณตาคุณยายคู่นี้
ครับ
บอกว่าคุณตาสมานเนี่ยต้องล้มหัวฟาดพื้น เลือดข้างในสมองด้วยต้องรับการผ่าตัดด่วน ตอนนี้ก็เรี่ยวแรงมีน้อยลงแล้ว รวมถึงก็อายุมากแล้วด้วยค่ะ การหาเงินก็ได้น้อยลง เหลือเพียงการรับกระสอบข้าวมาเย็บที่บ้าน แล้วก็การเก็บผักพืชสวนครัวที่ปลูกข้างบ้านเนี่ยไว้ไปขายได้กำละ5 บาท 10 บาทบ้าง พอที่ประทังชีวิตไปวันๆด้วยค่ะ
ครับ
บอกว่าด้วยฐานะที่ยากจนแล้วก็เรี่ยวแรงรวมถึงอายุที่ถดถอยลงแล้วสองตายายจึงกลัวว่าหากสิ้นบุญของตัวเองไปแล้วนะคะ น้องบีมเนี่ยก็จะเกิดการอาภัพแล้วก็จะไม่รู้ว่าใครจะมาดูแลต่อ บอกว่าลำพังเบี้ยคนชรา2คนของตายายทั้งคู่ก็คนละ600 บาท ก็รวมถึงเบี้ยของน้องบีมด้วยเนี่ยก็500 บาท เดือนนึงก็ประมาณ 2,200 บาทเท่านั้นเอง
ครับ
ก็คงไม่พออย่างแน่นอนในอนาคตต่อไป ทั้งนี้ก็บอกว่าอยากวอนขอแหละให้ผู้ที่มีเมตตาและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือในการทำบุญแล้วก็ในการช่วยเหลือมาในครอบครัวนะคะ
ครับ
โดยสามารถผ่านบัญชีเพื่อธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรของสาขาสวรรคโลก ชื่อบัญชีเพื่อเด็กหญิงสิริอมรเอี่ยมประดิษฐ์ อยู่ที่หมายเลขบัญชี 109-2711325 ค่ะ นี่ก็เป็นบัญชีของน้องบีมนะคะ
ครับ
ที่ทางด้านของคุณตาคุณยายคู่นี้มาขอให้ช่วยเหลือหลังจากที่กลัวว่าตนเองนั้นจะเลี้ยงดูไม่ได้กันแล้วนะคะ
อืมครับ
ส่วนน้องบีมนั้นตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสองตายายบอกว่าเป็นเด็กที่น่าสงสาร แต่ก็เป็นที่น่าชื่นชมนะคะ ชาวบ้านก็ช่วยกันมาแจ้งกับผู้สื่อข่าวแล้วก็สังคมให้เล็งเห็นถึงคนมีน้ำใจ แล้วก็เพื่อที่จะช่วยเหลือให้อยู่ได้อย่างมีความสุขต่อไป แล้วก็ประคับประคองกันต่อไปได้ด้วยค่ะ ก็บอกว่าต้องขอชื่นชมนะคะสำหรับคุณตาคุณยายคู่นี้ที่เลี้ยงน้องบีมมาตั้งแต่เด็กกว่า 13 ปีแล้วนะ
ครับ
ตอนนี้ก็ มีอาการป่วยแล้วด้วยทั้งสองคนก็ตาบอดทั้งคู่ด้วยค่ะ
หนีไปยังไง
เขา ที่มาเลี้ยงที่แรกนะเขาก็ป่วยค่ะป่วยก็มานอนโรงพยาบาลศรีสังวร อยู่เป็นเดือนนะคะ ก็กลับมาก็เขาก็ป่วยเรื่อยๆรุ่นนั้นนะป่วยเรื่อยๆแบบหัวเขาเนี่ยเน่าค่ะหัวเขานี่เน่าเขามาใหม่ๆนะตัวก็เน่า มีแผลทั้งเนื้อทั้งตัวเลยค่ะเขามาจ้างเลี้ยงใหม่ๆเขาไปหาหมอโรงพยาบาลศรีสังวร แล้วก็กลับมาโรงพยาบาลวัดโลกอยู่อย่างนี้ค่ะเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่อย่างนี้ค่ะ
ตอนเขาจ้างเลี้ยงนี่วันละเท่าไหร่
เขาจ้างเลี้ยงเขามาจ้างเลี้ยงสองคนพี่น้องค่ะที่แรกอ่ะเขาให้บอกเขาบอกว่าให้5,000นี่เขาก็เอามาคนพี่ไปก็ยังเหลือคนน้อง มารุ่นน้องหลังก็ได้มั่งไม่ได้มั่งได้100 200 500อะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้พ่อแม่เขาไปไหนแล้วอ่ะ
แล้วเขาหายไปไหนแล้วอ่ะ
เขาไม่รู้ว่าไปไหนอะค่ะ
แล้วเราติดต่อเขาไม่ได้เลยเหรอ
ช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้ายังมีข่าวนะครับมาติดตามข่าวกันต่อในช่วงหน้าครับ วันนี้ตำรวจปทสนะครับหรือว่าตำรวจกองปราบปรามการทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมนะครับได้บุกจับแก๊งลักลอบค้าสัตว์ป่าครับอยู่ในร้านอาหารย่านรามคำแหงนะครับซึ่งได้ยึดงูเหลือมแล้วก็งูหลามรวมถึงสัตว์ป่าอื่นเกือบ100ตัวเลยทีเดียวครับ พลตำรวจตรีนรศักดิ์เหมนิธินะครับผู้บังคับการปทสนะครับ ได้แถลงผลการจับกุมนางสาวอุสาผู้พยอมพร้อมของกลางเนี่ยนะครับทั้งงูนะครับมีงูเหลือมแล้วก็งูหลามเนี่ย29 ตัวเต่า 22 ตัวตะภาพ 13 ตัวซากงูเหลือมอีก1ซากนะครับแล้วก็มีกะโหลกเสือด้วยนะครับ2ชิ้นรวมมูลค่าเนี่ยเกือบ 500,000 บาทนะครับนอกจากนี้ก็ยังควบคุมตัวนายสุทัศน์อนุวัฒนวิชัยไว้ดำเนินคดีด้วยนะครับการจับกุมครั้งนี้เจ้าหน้าที่สืบทราบว่ามีการลักลอบค้าสัตว์ป่าที่ร้านอาหารแม่เบี้ยเลขที่ 73/103 หน้าหมู่บ้านเจริญทรัพย์ซอยเจริญพัฒนา 4 รามอินทรา 117 เขตคลองสามวานะครับก็นำกำลังไปซุ่มดูพบว่ามีนายสุทัศน์เดินทางมาเพื่อขอซื้องูจากนางสาวอุสาซึ่งนำกำลังเข้าจับกุมพร้อมกับคนในร้านนะครับก็พบกับของกลางนะครับที่เป็นสัตว์ป่านี่แหละนะครับสอบสวนพบว่านางสาวอุสาเนี่ยไม่มีใบอนุญาตค้าและก็ครอบครองสัตว์ป่าด้วยก็จึงควบคุมตัวแล้วก็ยึดสัตว์ป่าทันทีนะครับสำหรับการจับกุมครั้งนี้พบว่าผู้ต้องหานำสัตว์ป่าเนี่ยไปทำอาหารนะครับแล้วก็มีการขายเต่าแล้วก็ตะภาพน้ำให้กับคนที่มาทำบุญตามวัดต่างๆสำหรับการทำบุญปล่อยสัตว์ตามวัดต่างๆนั้นนะครับทางเจ้าหน้าที่กรมอุทยานสัตว์ป่าและก็พันธุ์พืชได้เข้าไปตรวจสอบอยู่แล้วว่ามีใบอนุญาตหรือไม่นะครับเจ้าที่ของปทส.ก็จะร่วมมือกับกรมอุทยานเนี่ยในการดูแลเรื่องนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะครับ
ค่ะมาดูกันต่อนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะก็ได้พบกับบ้านหลังหนึ่งนะคะที่จังหวัดสมุทรปราการนี่แหละค่ะมีการเก็บสะสมหุ่นปั้นแบบบอกว่าเป็นหุ่นปั้นประดับศาลพระภูมิเกือบหมื่นชิ้นเลยทีเดียวนะคะบอกว่าชอบเพราะว่าใจรักแล้วก็มีความสุขในการสะสมค่ะ
ครับ
ในเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะที่บ้านเลขที่ 31 ตำบลในคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการค่ะนางอุ่นยังตรงอายุ 74 ปีเจ้าของบ้านนะคะก็ได้เปิดรั้วให้กับผู้สื่อข่าวดูอย่างข้างบ้านของตนเอง
ครับ
บอกว่าต้องตกตะลึงเลยทีเดียวเมื่อเห็นพื้นที่ว่างกว่า 17 ตารางเมตรเต็มไปด้วยร่างสัมภเวสีนานาชนิดนับไม่ถ้วนเลยนะคะทั้งกุมารทองนางรำรูปปั้นปู่ย่าตายายพระพุทธรูปที่แตกหักนางกวักนานาชนิดเรียงรายอยู่บนกล่องโฟมต่างๆนี่แหละค่ะบอกว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ได้ถามว่าที่มาที่ไปของสิ่งพวกนี้มาจากไหนนางอุ่นก็บอกว่าทราบว่าที่ผู้เก็บเนี่ยก็คือนายสุจินมีฉลาดหรือว่าทองสุขมีฉลาดอายุ
ครับ
90 ปีซึ่งเป็นพี่เขยของตนเองเมื่อครั้งที่เป็นวัยรุ่นนะบอกว่าแรกรุ่นเนี่ยเป็นช่างรับปั้น
ครับ
บอกว่าเป็นปั้นรูปตกแต่งแล้วก็วางช่อฟ้าใบระกาตามโบสถ์วัดต่างๆนี่แหละค่ะจนกระทั่งชื่นชอบแล้วก็ชอบพอกับพี่สาวของตนเองจึงได้อยู่กินกันเป็นสามีภรรยาหลายสิบปีเลยแล้วก็มาอยู่ที่บ้านหลังนี้จนกระทั่งเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยก็ได้เสียชีวิตไปแล้วสำหรับผู้ที่เคยสะสมดังกล่าวนี้นะคะก็บอกว่าด้วยวัย
ครับ
90 ปีแล้วก็ของพวกนี้ก็ยังคงเก็บอยู่แล้วก็ไม่ให้นำเข้ามาในบ้านก็เลยหยุดไปพักหนึ่งจนกระทั่งแม่ของผู้ พี่เขยเนี่ยค่ะ
ครับ
ตกอยู่ในก็บอกว่าเก็บมาตลอดเลยนะคะโดยไม่ได้คิดอะไรจนเมื่อวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยพี่เขยก็ได้เสียชีวิตลงไปแล้ว ด้วยโรคชรานะคะจึงทำพิธีทางศาสนาจำนวน3คืนก่อนที่จะมีการเผาเมื่อเสร็จงานแล้วก็ให้ลูกหลานช่วยกันเก็บของของผู้ตายเนี่ยไปเคลียร์พื้นที่ก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบว่ามีร่างต่างๆเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมากชนิดที่ว่าไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปยุ่งใช่แล้ว
อืม ครับ คือลูกหลานก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวก็เลยไม่รู้ว่าจะทำไงดีก็เลยไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่นะครับ
ภรรยา ค่ะ
กับเจ้าหน้าที่เดี๋ยวบอกว่าที่พระสมุทรเจดีย์บอกขอมาเคลื่อนย้ายให้หน่อยนะครับเพราะว่าไม่กล้าที่จะเคลื่อนย้ายไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่า
ใช่ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ก็บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
ก็เป็นสิ่งลี้ลับเหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ก็ต้องรอนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะนิมนต์พระมาสวดด้วยนะครับ
ค่ะ
ว่าจะยังไงนะครับเพราะว่าลูกหลานก็ไม่ถ้าเกิด ไม่ยังไม่ได้ออกไปเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะอยู่บ้านหลังนี้เหมือนกันนะครับก็อยู่ด้วยความกลัวเนี่ยนะครับลูกหลานก็ตอนนี้คนที่สะสมเนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับก็จะอัญเชิญออกไปนะครับก็เรื่องที่แปลกดีเหมือนกันนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีฟ้องด้วยภาพแล้วก็ล่าตามหมายครับ
ค่ะ
มาถึงช่วงท้ายของเรื่องเล่าข่าวตระเวนนะครับยังคงร่วมพูดคุยกับทางรายการเช่นเคยนะครับทาง s อ แล้วก็ MVS นะครับช่วงนี้ไปติดตามกันต่อกับฟ้องด้วยภาพเลยครับ ช่วงฟ้องด้วยภาพวันนี้นะครับไปดูภาพของสายไฟนะครับที่รกรุงรังทีเดียวนะครับมีอะไรมาพันกันเยอะทีเดียวนะครับอาจจะเกิดไฟช็อตได้ไปชมภาพกันเลยครับ นี่คือภาพของต้นไม้นะครับอยู่ตรงริมถนนลาดพร้าวนี่เองนะครับดูจากภาพนะครับมีกิ่งสูงแล้วก็มีการไปพันสายไฟนะครับก็เนี่ยแหละครับรกทีเดียวนะครับอย่างภาพที่เห็นนะครับเสี่ยงต่อการเกิดไฟช็อตแล้วก็ยิ่งช่วงนี้ฟ้าฝนก็ตกด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ก็มีลมกระโชกแรงด้วยนะครับวันดีคืนดีสายไฟที่พาดกับกิ่งไม้เนี่ยเสียดสีกันไฟช็อตขึ้นมาเนี่ยนะครับก็อาจจะเกิดไฟดับชาวบ้านก็เดือดร้อนนะครับก็คงจะ มีปัญหาในเรื่องนี้ตามมาด้วยนะครับฝากถึงอันนี้อยู่ในเขตของบางทองหลางนะครับฝากถึงสำนักงานเขตแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับลงมาช่วยดูแลด้วยก็แล้วกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามกันต่อการล่าตามไม้ค่ะ ลาตามหมายวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปกันที่สน.นางเลิ้งค่ะไปดูหน้าของผู้ต้องหาที่ทางการยังคงต้องการตัวกันค่ะ ผู้ต้องหารายนี้นะคะมีชื่อว่านายสรวิทย์ชงเชื้อค่ะอายุ 16 ปีนะคะคดีก็บอกว่าร่วมกันปล้นทรัพย์ผู้ใดพบเห็นนะคะก็สามารถแจ้งไปได้ที่ร้อยตำรวจตรีวัชระการเกตรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งค่ะบอกว่าผู้ต้องหานี้ก็เป็นผู้ต้องหาตามคดีหมายจับครั้งเก่านะคะผู้ใดพบเห็นสามารถแจ้งไปได้โดยสามารถแจ้งผ่านเบอร์โทรศัพท์ได้นะคะตามที่ขึ้นหน้าจออยู่ขณะนี้หรือที่เบอร์ 191 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
จากล่าตามหมายนะครับก็ไปติดตามกันต่อกับพุทธศาสนสุภาษิตกันครับ ราชารัตทัสสะปัญญานังพระราชาเป็นเครื่องปรากฏของแว่นแคว้น ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าข่าวตะเวนในวันนี้นะครับต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับวันนี้ผมยุทธยาตุ้มมีแล้วก็คุณอรอนงค์ตุ้มวิจิตรแล้วก็ทีมงานทุกท่านต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ